ครับสวัสดีครับก็ช่องนายไอเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ อันนี้ครับก็ ไอคลิปนี้จะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นี่ครับฟังเสียงเครื่องดูครับว่ามันเป็นยังไง ตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับไดชาร์จก็ปกตินะครับใช้ได้ดีเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะหาแบตมาใส่ตรงนี้ครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวจะหาแบตไอ้ลูกเล็กๆเนาะแบตเป็นแบตมอไซค์ก็ได้ครับเดี๋ยวจะมาใส่ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ตึงสายพานได้นะครับ นี่ครับปรับตึงเห็นไหมครับมันเริ่มตึงแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับเริ่มตึง นี่ครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับใช้ได้ นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันครับ อันนี้ครับก็ ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับฟังเสียงเครื่องก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องว่าเสียงเครื่องมันจะเปลี่ยนไหมครับ มาครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ อันนี้ครับก็เป็น ไอ้ปาแจเบอร์ สิบเจ็ดนะครับเบอร์สิบเจ็ด อันนี้ครับ ก็เบอร์สิบเจ็ดนะครับที่ใช้ขันปลั๊กถอดไอ้ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ครับขันตรงนี้ครับ อันนี้ครับเดี๋ยวจะขันออก
ทางข่าวมื้อใดก็บ่มีจังหวัดศรีสะเกษนั่นฝน มีแต่อุบล อุบลมันอยู่ใกล้เขาแล้วมันก็เลยฝนดี
อันนี้ครับก็เริ่มใกล้จะหมดแล้วครับเดี๋ยวรอให้ มันหยดอยู่นี่แหละครับเอาให้หมดเลยนะครับ อันนี้ครับ ก็เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะหาแบตมาใส่ตรงนี้นะครับนี่ แบตเป็นแบตไอให้ใหญ่กว่ามอไซค์สักนิดนึงเนาะนี่มันให้มันเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้ครับ นี่ครับไดชาร์จก็ ไอสายพานก็นี่ครับ ไอสองปีสามปีแล้วครับนี่สายพานนี่ ซื้อนานแล้วครับไม่เคยได้เปลี่ยนเลย <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนอยู่ครับ ก็ไดชาร์จก็ปกตินะครับใช้ได้ปกติโดนน้ำได้นะครับผมเอาน้ำเทใส่แล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ อันนี้ครับ ข้าวก็ นี่ครับสูบน้ำใส่ไม่ไหวแล้วครับสูบใส่วันนี้ก็หมดวันนี้เลยครับน้ำไม่รู้หายไปไหนหมด นะครับ นี่ครับแต่ข้าวนี่อยากงามเลยนะครับแต่ว่า ไอ้ฝนไม่ส่งเนาะ ถ้าฝนไม่ส่งแบบนี้ก็ตายอย่างเดียวครับ นาข้างๆติดกันเนี่ยตายหมดแล้วครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่หญ้า <laughs> บางที่ก็ไม่เหลือต้นข้าวแล้วครับมันตายหมดนะครับนี่แต่ของผมยังอยู่ นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งว่ายังอยู่ไหมครับ โอ้ยังหยดอยู่เดี๋ยวให้มันหยดไปเรื่อยๆจนหมดนะครับเดี๋ยวพาเดินเล่นแถวนี้ก่อน นะครับ อันนี้ครับผานเจ็ด นะครับนี่ แล้วก็บ่อน้ำตรงนี้เดี๋ยวจะปล่อยปลาครับนี่ เดี๋ยวจะหาปลามาปล่อยครับ อันนี้ครับผานเจ็ดก็ไม่ได้ไถเลยครับก็วางทิ้งยาวเลยตรงนี้ครับนี่ ก็มี หลายช่องเอาไปทำตามอยู่นะครับนี่ก็ปรากฏว่าคนให้ความสนใจเยอะเลยนะครับนี่ครับ ก็ประเทศเพื่อนบ้านก็เอาไปทำตามอยู่นะครับ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวจะปลูกเงาะนะครับนี่ นู่นครับ ไอ ฝั่ง ฝั่งทางนู้นนะครับเนี่ยทางนั้นเดี๋ยวจะปลูกต้นเงาะเรียงแถวไปนู่นเลยครับ มาถึงฝั่งนี้มาถึงตรงนี้เลยนะครับจะเอาต้นเงาะมาปลูกนะครับ ก็เอามาลองปลูกแล้วนะครับสองต้นนี่ครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ ก็ดูไอ้สิบหกวันนะครับนี่ ดูอายุสิบหกวันแตกยอดแล้วครับ แตกยอดแล้วแต่รดน้ำเช้าเย็นนะครับนี่ยอดออกแล้วครับนี่ นี่ครับเป็นต้นเงาะเงาะโรงเรียนนะครับ ก็ถือว่าเร็วนะครับ อันนี้ครับอีกต้นหนึ่ง ก็ ตัวนี้เร็วกว่านะครับนี่ ปลูกพร้อมกันนะครับอายุสิบกว่าวันนะครับ ดูยอดครับสิบกว่าวันก็ถือว่าใช้ได้เลยครับเป็นต้นเงาะเงาะโรงเรียนนะครับนี่ ก็ งามเลยครับ เดี๋ยวจะมาปลูกเยอะๆเลยนะครับแต่ทุเรียนคงไม่ไหวนะครับเป็นดินทราย <laughs> โอเคครับก็ หมดแล้วนะครับ ดูสีครับดำ ดำมากเลยครับน้ำมัน นี่ครับ โอ้ดูสีครับ ไม่ได้เปลี่ยนนานเลยนะครับนี่เป็นปีเลยก็รถก็ใช้งานหนักอยู่ นะ ไอ้นี่ครับ ใส่ปลั๊กตัวนี้เข้าไปเหมือนเดิม น้ำมันดำเลยครับนี่ อันนี้ครับ ก็เป็นน้ำมันตัวนี้นะครับสามลิตรนะครับใส่สามลิตรนี่ครับ ครับขนาดสามลิตรครับใส่ลงไปเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงจะ ต่าง จากเก่าไหมครับนี่ดูน้ำมันครับดำเลยตัวเดิมครับนี่เหลือหน่อยเดียวครับน้ำมัน นะครับไม่ได้เปลี่ยนนานนะครับ มาเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ โอเคครับก็ ไม่รู้ถึงความต่างนะครับ <laughs> เสียงก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับ อันนี้ครับก็ถ่ายน้ำมันเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็ถ่ายทุกปีนะครับแต่ถ้าปีไหนจะใช้งานหนักๆอย่างนี้ผมก็ถ่ายตลอดนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ครับ เดี๋ยว ก็ช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูจนจบคลิปครับสวัสดีครับ